สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาในแนวให้ความรู้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการยกยอด เสน่ห์จันทร์นะคะ เพื่อนๆเพื่อทดลองนะคะ จะทดลองโดยการไม่ทำน้ำนะคะ เอามาทำทรายผสมขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆเราจะมาให้ดูรากนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็น เสน่ห์จันทร์ที่เรายกยอดมาแล้วก็ทำทรายทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูทีละกระถางนะคะว่า รากของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็น บุตรชมพูนะคะ ที่เราได้รื้อรากแล้วก็ ลงกระถางไปแล้วเมื่อกี้นะคะ โดยที่เรายังไม่ได้ทำคลิปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกระถางที่2นะคะ เพื่อนที่เราทำทรายแล้วก็มา ทำคลิปให้ดูกันนะคะ ก็คือนี่คือรากของเขานะคะเพื่อน ที่เราทำการใช้ขุยมะพร้าวผสมทรายแล้วก็ แบบนี้นะคะเพื่อนโดยที่เราไม่ต้องอบอะไรเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะมารื้อดู อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ที่เรายกยอดมานะคะ ยกยอดมาโดยที่ไม่มีรากเลยนะคะเพื่อน เราก็มาทำทรายแล้วราก ระยะเวลาการชำก็1เดือนนะคะเพื่อน ก็จะมี ส่วนที่ข้างล่างนะคะเพื่อนที่เขาโดนน้ำก็จะมีเน่าบ้างนิดหน่อยนะคะเพื่อนแต่รากคือแบบเยอะมาก อันนี้คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะเพื่อนของเราเสน่ห์จันทร์ประกายดาวจะประมาณนี้เลยนะคะ สีสวยมาก นี่นะคะ จะเป็นออกด่างชมพูม่วงเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเรายอดของเขานะคะ ที่เราได้ยกยอดมาแล้วก็ทำการทำทราย ใช้ทรายผสมขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็คือรากของเขานะคะเพื่อน อันนี้ก็คือเราจะแยกลงวัสดุปลูกได้แล้วนะคะ อันนี้คือบุตรฟูมินนะคะเพื่อน ตัวนี้จะเป็นบุตรฟูมิน ว้าว อันนี้ก็คือส่วนที่นี่เปลือกเขานะคะเพื่อน เปลือกของใบที่เน่าๆนะคะเพื่อนให้เราเอาออกให้หมดนะคะ อันนี้ก็คือรากเขาก็กำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้เราสามารถลงวัสดุปลูกได้เลยนะคะเพื่อน อันนี้คือรากกำลังจะโผล่ ตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันแดงนะคะ เพื่อนที่เราได้ทำการยกยอด แล้วก็มาชำทราย โอ้ อันนี้น่าจะ เพิ่งยกยอดมานะคะ เพื่อนแต่เราหลงวันนะคะ อันนี้ถ้าเป็นประมาณในที่รากเขายังไม่ออกนะคะ เพื่อนให้ทำการชำต่อได้เลยนะคะ เพื่อน เขาก็ ไม่ตายนะคะ เพื่อน เราชำต่อได้เลย จนกว่ารากเขาจะออกนะคะ เราถึงจะ ทำการลงกระถางปลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรื้อกระถางต่อไปกันนะคะ กระถางไหนที่เรารื้อแล้วไม่มีรากนะคะ เพื่อนเราสามารถที่จะชำทรายต่อไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้รากเยอะละ แต่เราจะแกะเปลือก ส่วนที่เราตัดออกให้หมดนะคะเพื่อนๆเพื่อที่เราลงวัสดุปลูกแล้วเขา เปลือกที่เหลืออยู่ที่เขาจะได้ไม่เน่านะคะเพื่อนๆพอดีขอโทษทีนะคะเพื่อน พูดติดขัดนิดนึง เนี่ยรากประมาณนี้เราก็สามารถลงวัสดุปลูกได้แล้วนะคะ มากระถางสุดท้ายกันนะคะ ที่เราจะรื้อนะคะ ตัวนี้จะเป็น เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเพื่อนที่เราได้ยกยอดนะคะ เสน่ห์จันทร์ของเราจะมีทุกตัวนะคะเพื่อนแล้วเราก็จะทดลองทำทรายทุกตัวเลยว่า ตัวไหน มีอาการแบบไหนบ้างนะคะเพื่อน สรุปก็คือเราสามารถ ชำทรายได้ทุกตัวเลยนะคะเพื่อนๆเสน่ห์จันทร์นะคะเพื่อนๆตระกูลเสน่ห์จันทร์นะคะรากเขาจะประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆแล้ว ทั้งหมดนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาลงวัสดุปลูกนะคะเพื่อนๆ ช่วงที่เราลงวัสดุปลูกนี้วัสดุปลูกของเราก็จะมี มะพร้าวสับ แช่น้ำทิ้งไว้3 คืนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ผสมเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนิดหน่อยแล้วก็ ปุ๋ยออสโมโคสโรยผสมกันได้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ผสมวัสดุปลูกเสร็จ เราก็จะทำการ เอาเสน่ห์จันทร์ลงกระถางนะคะเพื่อนๆ ก็คือ อย่างนี้แล้วเราก็ใช้น้ำรองก้นกระถางไว้นะคะเพื่อนๆเอาไว้ในที่ร่มให้เขารากเขาเดินดีแล้วนะคะเพื่อนเราก็จะเอาไปย้ายที่เขาไปไว้ที่แสงรำไรนะคะเพื่อน คลิปนี้ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะคะเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆแต่ เป็นเคล็ดลับความรู้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนอยากทดลองทำดูก็ลองดูนะคะเพื่อน วิธีนี้ก็จะได้ผล เกือบ 100% นะคะเพื่อนๆในความรอดที่เรายกยอดมานะคะเพื่อนๆโดยที่ไม่ต้องอบเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ